ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จับเงินเป็นทอง จับอะไรก็ดีขึ้น แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่ง2ถ้วย อำนาจบารมีวาสนาในปี 2567 ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีต้องบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับต้องจงคิดไว้เลยว่าสิ่งดีๆจะบังเกิดข้าพเจ้าจะรวยขึ้นข้าพเจ้าจะเฮงขึ้นข้าพเจ้าจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าห่อเหี่ยว นะครับผมถ้าท่านห่อเหี่ยวนะครับผมท่านจะดูดวงไม่เหมาะสม ถ้าดวงชะตามีใครบอกว่าท่านจะตกต่ำย่ำแย่จงอย่าเชื่อ ข้าพเจ้าจะต้องดีขึ้นเพราะว่าดวงชะตาเราเปรียบเหมือนคนที่ไม่สามารถใครมาแตะต้องดวงได้ นะครับฟังดูแล้วแปลกนะครับผมแต่ว่านี่เป็นความเชื่อของหมอดู นะครับหมอดูบ่งบอกถึงโชคชะตาว่าท่านไม่สามารถให้ใครเปิดดวงได้ถ้าไม่อนุญาต ก็ไม่ให้ไง จะมาเปิดข้าพเจ้าไม่ให้ ครับผมไม่งั้นก็ดูไม่แม่น ครับผมจัดแจงเปิดดวงชะตาข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องอนุญาตก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเปิดแล้วบอกไม่ดวงชะตาไม่ดีท่านจงอย่าเพิ่งรับเพราะว่าโชคชะตาของท่านเป็นผู้กำหนดเองโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นไปได้ด้วยดีชาวราศีสิงห์ดวงชะตาเปิด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ถ้าที่จิตใจห่อเหี่ยวจะทำให้ท่านดวงชะตาตกต่ำเพราะฉะนั้นเห็นสิ่งไหนได้สิ่งนั้นทำสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะไปกลัวทำไมนะผมท่านมีอะไรให้กลัวนะผมบางทีบอกว่าไม่มีอะไรให้เสีย มีอย่างเดียวครับใครสู้อย่างเดียว นะครับปกปักคุ้มครองรักษาขอเป็นคนดีแค่ใช้ได้เป็นใจได้อย่าไปสนใจดวงชะตา The World เกิดขึ้นดวงชะตาสุขสมสมหวังถึงเวลาฟ้าเปิด นะครับผมบางคนบอกว่าไม่ชอบเลย นะครับผมมีคอมเมนต์บอกว่าไม่ชอบพูดสิ่งดีๆ ชอบดวงชะตา ที่ย่ำแย่บอกท่านว่า มันไม่ได้นะครับผมการที่ท่านดูดวงชะตาแล้วท่านไปรับสิ่งไม่ดีมามันจะทำให้ยิ่งตกต่ำเบี้ยดินถ้าดวงชะตาของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าถามหน่อยมันมีคนดีไหมมันต้องมีคนที่มีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตานั้นตกตำแหน่งนั้น ชาวราศีสิงห์ถ้าท่านรู้สึกท้อแท้ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างด่วน อย่างเร่งด่วนนะปรับปรุงยังไง สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานแค่นี้จริงๆ ทานศีลภาวนามีอยู่แค่นี้ ควบคุมจิตใจอารมณ์ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทตั้งสติให้มั่นเดี๋ยวแสงสว่างเปิดเอง นะครับมีอยู่แค่นี้ดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นหมอดูเขาจึงบอกว่าให้เอ็งไปกราบไหว้พระถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทานทำบุญใหญ่ให้จิตใจแช่มชื่นเดี๋ยวดวงเปิดบุญนี่แหละจะทำให้จิตใจนั้นดวงเปิด เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งมีอำนาจบารมีวาสนาไฮพีเทส นะครับผมตกตำแหน่ง นะครับผมเขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ นะครับผมจะตกตำแหน่งที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาก็ได้ นะครับผมใครบางคนจะเข้ามานำพาซึ่งถ้วยทอง นะครับปาโลมาอัศวินถือถ้วยนะครับว่ายน้ำเข้ามาแล้ว นำพาซึ่งถ้วยทองก็คือโอกาสดีๆเงินทองบารมีวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาจะไหลมาเทมาเกิด Temperance ความคล่องแคล่วคล่องว่องไวเงินทองเข้ามาประเดประดัง ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ครับโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแล้วนะครับผมแต่ดันเกิดขึ้นในโชคชะตามีดดาบล้อมเหล้าปิดหูปิดตา ไปไหนไม่ได้เลย อึดอัดมากข้าพเจ้าอยากย้ายที่ มันย้ายไม่ได้อะ ข้าพเจ้าอยากเปลี่ยนแปลงโชคชะตามันเปลี่ยนไม่ได้ไม่มีตังค์อะ ผมการที่ท่านจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างมันต้องใช้บุญกุศลวาสนาที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นถึงเวลาคาวบุญกุศลวาสนาแล้วตั้งจิตตั้งใจมั่นสิ่งนั้น ถึงเวลาจะลุยหรือยัง ครับท่านจงดูให้ดีจัดแจงตามแบบแผนประเพณี Wheel of Fortune นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรับถูกใจกด Super Thanks ให้ทิปนะครับผมสนับสนุนทางช่องได้ นะครับผมให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสวัสดีครับ